ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
คุณผู้ชมครับไปที่สระแก้วนะฮะคือก่อนหน้านี้มันมีการแฉคลิปออกมา บอกว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเรียกเก็บส่วย ก็มีการตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะ เรียกเก็บส่วยแบบนี้ในโรงเกลือเนี่ยนะฮะคือเป็นเจ้าหน้าที่ตัวจริงหรือตัวปลอม หรือว่าเป็นใครอะไรยังไงส่งมามันมีคลิปออกมาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็มีการสั่งเด้งนะฮะเป็น ผู้บังคับการตม.3นะฮะก็คือย้ายไปก่อนนะครับเพื่อที่จะเคลียร์เรื่องนี้ทีนี้คุณผู้ชมลองดูคลิปก่อนหน้านี้กันก่อนนะฮะก่อนที่จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นภาพขึ้นมาได้เลยนะฮะเป็นคลิปแรกก่อนนะครับ ที่มีการเข้าไปเหมือนกับว่าอันนี้คลิปล่าสุดนะฮะ อันนี้ดูล่าสุดก่อนก็ได้อันไหนๆก็ให้ดูแล้วนะฮะอันนี้คือคลิปล่าสุดที่เขาแฉออกมาอีก2คลิป คลิปนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะครับคุณผู้ชมฮะ ว่ามีผู้ชาย2คนเนี่ยคนนึงใส่แว่นอันนี้เห็นหน้าชัดเลย คือไปพูดไปถามหาเจ้าของร้าน ในร้านขายของในตลาดโรงเกลือเจ้าของร้านอยู่ไหนเจ้าของร้านอยู่ไหนอย่างเงี้ย คนจะซื้อของไหมฮะเขาถามมาเจ้าของร้านไง
ค่ะ
แต่อีกคนนึงเนี่ยเหมือนถือบัญชีด้วยฮะนี่จดกระดาษด้วย อันนี้คือก่อนหน้านี้นะครับอันนี้คือคลิปก่อนหน้านี้ที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่ามีกลุ่มคนนะฮะแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่เนี่ย เดินทั่วโรงเกลือไปหมดนะฮะก็ไป เหมือนกับว่าเอ๊ะเรียกเก็บส่วยหรือเปล่าเพราะว่ามันมีหลักฐานอะไรด้วยนะฮะ
ทีนี้หลักฐานนี้นะคะก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอย่างที่ตัวเทคไล่ฟังเมื่อสักครู่ว่าคนที่ถูกย้ายเนี่ยนะคะก็คือตัวของผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วที่ถูกย้ายไปช่วยราชการที่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3ตั้งแต่วันที่23เมษายนแล้วก็เขามีการ ตั้งคณะกรรมการสอบแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ตอนแรกผมพูดผิดนะฮะคือตัวผู้บังคับการตม.3เนี่ยมีคำสั่งย้ายผู้กำกับตม.สระแก้วคือให้ไปคือเพื่อที่จะต้องสืบหาก่อนว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งมีรายงานข่าวนะคุณผู้ชมแบบนี้ครับคือเขาบอกว่า หลังจากที่คลิปแรกเนี่ยมันเผยแพร่ออกไปคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเขาก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกับว่าไปเคลียร์ แล้วก็มีรายงานข่าวบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวกัมพูชาในโรงเกลือบอกว่าคือเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเข้าไปพูดคุย เคลียร์กับกลุ่มผู้ค้าในตลาดโรงเกลือนะครับเพื่อให้แก้ข่าวกรณีที่บอกว่า รีดไถส่วยเนี่ยให้ช่วยให้ข่าวหน่อยได้ไหมว่าเป็นการเข้าใจผิดกันอันนี้ตามรายงานข่าวนะเขาว่ามาแบบนี้นะครับซึ่งตอนแรกเองเนี่ยนะครับคือทางชาวกัมพูชาเนี่ยนะฮะที่อยู่ในตลาดโรงเกลือก็บอกว่าวันนี้เนี่ย บ่าย 2นะครับจะนัดกันไปที่สถานกงศูนย์กัมพูชาประจำประเทศไทยนะครับแต่ปรากฏว่ารายงานล่าสุดที่เข้ามานะฮะก็ไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับก็คือไม่ได้ไปนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปก่อนไหมหรือว่ามีการเคลียร์กันแล้วตกลงกันแล้วนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เองนะคะถ้าเราไปดูในหนังสือของตม.ที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการไปตรวจสอบข้อเท็จจริงส่วยที่เกิดขึ้นนะคะคือเขาก็มีการระบุข้อมูลว่าเอาละมันมีข้อมูลที่บอกว่ามีการเรียกเก็บส่วยรายหัวหัวละ300 บาทและค่าห้องเช่าเป็นรายเดือนเดือนละ 1,000 บาท เนี่ยบอกว่าไปเก็บไว้ให้นายทีนี้ประเด็นก็คือว่าเอาละเราก็ต้องไปดูว่าคนที่มาแอบอ้างเนี่ยนะคะเป็นใคร
อืม
เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่หรือไม่ถ้าไม่ใช่ต้องจัดการอย่างไรแล้วถ้าใช่จะต้องจัดการอย่างไรแต่ว่าทีนี้นะคะรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนแล้วก็สั่งให้มีการสรุปผลสอบสวนส่งกลับไปยังต้นสังกัดภายใน
อืม
30 เมษายนนี้
อืม ไหนลองเอาคลิปที่ออกมาล่าสุดเนี่ยที่เห็นหน้าชัดๆขึ้นมาดูอีกทีนึงนะฮะคือเอาจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าไปสืบจากคลิปเนี่ยมันก็พอจะดูออกแล้วนะฮะว่าสองคนเนี่ยที่อยู่ในคลิปเนี่ยคือเนี่ย
อืม
เป็นใคร
อืม
เป็นคนของทางราชการจริงไหมแบบเนี้ยฮะ
อืม
ก็คือสืบได้ไม่ยากอ๋อจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการเผยแพร่เป็นเอกสารเป็นหลักฐานเลยนะฮะแต่ว่าทางเราไม่สามารถที่จะเอามาให้ดูได้นะฮะเป็นเรื่องของกฎหมายอะไรด้วยแต่เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
อืม
เอกสารเนี่ยมันมีการระบุชัดเจนเลยว่ามีชื่อใครเบอร์โทรใครนะฮะแล้วมันเป็นเอกสารของแค่ร้านร้านหนึ่งเท่านั้นนะพี่กระเป๋าที่เขาจ่ายส่วยให้กับหน่วยงานต่างๆกว่า10หน่วย
อืม อืม
รวมแล้วเนี่ย 58,000 ต่อเดือน
โอ้โห
อันนี้คือหลักฐานที่เขาอ้างว่าเขามีนะฮะซึ่งข้อเท็จจริงนี่ยังไม่ยืนยันนะเป็นแค่รายงานข่าว
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเขาบอกว่ามันมีหลักฐานเนี่ยแหละจะพิสูจน์กันออกมายังไง
ค่ะ
อันนี้เป็นหนังสือคำสั่งย้ายที่ออกมาก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 23 เมษายนนะฮะ
อืม นะคะแล้วก็เป็นการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะเพราะว่าตลาดที่โรงเกลือนี่คือใหญ่มาก
อืม ครับ
พี่เคยไปครั้งหนึ่งโครโยใหญ่โตมโหฬารแล้วก็คือมันก็เป็นแหล่งค้าที่หลายคนบางคนพ่อค้าแม่ขายเขาก็ไปซื้อของมาขายต่อถูกต้องไหมคะฉะนั้นนะตรงเนี้ยเงินก็จะสะพัดเยอะแยะทีเดียวแต่ว่าตอนนี้นะคะก็สถานการณ์โควิดก็คงจะต้องพักๆกันไปก่อนส่วนเรื่องส่วยเนี่ยจะจริงไม่จริงต้องรอตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
อืม ครับ
ไปดูที่